สำหรับคนวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงความรักกันค่ะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ทุกสถานะความสัมพันธ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะ ไพ่3ใบแรกนะคะ ดวงเดือนกุมภาพันธ์นะ 2568 ค่ะ ไพ่3ใบแรกนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความเป็นตัวตนค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ คือความเป็นตัวตนของคุณนะคะ บางทีเนี่ย ความรู้สึกของคุณนะ คุณอาจจะอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว เปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมใหม่ หรือว่าทำตัวเองให้ดีขึ้น อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือถามว่าเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่ออะไร ก็คือเพื่อตัวเองนั่นแหละนะคะ แล้วการดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณในครั้งนี้ค่ะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดี คือมีคนเขาเฮ้ยแบบสนใจนะเนี่ยใช้กลิ่นน้ำหอมยี่ห้ออะไร หรือว่าไปทำอะไรมา ทำไมดูสวยขึ้น ทำไมดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนวันพุธค่ะ ให้ระมัดระวังอาการปวดหลังนะคะ ออฟฟิศซินโดรม หรือว่าการปวดหลังเรื้อรังนะคะ จริงๆอาการปวดหลังเนี่ยมันเป็นมานานแล้วล่ะ มันไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาอาจจะมีอาการมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องออกกำลังกายบริหารท่าที่มันถูกต้องหรือว่าการนวดหรืออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวัง สำหรับคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยหรือบริเวณช่องท้องนะคะ เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับกระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วย นะคะ คือโดยรวมความเป็นตัวตนของคุณนะคะ นัทมองว่าคุณน่ะหันกลับมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นจากทั้งภายในสู่ภายนอกนะคะ แล้วก็ ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินมากขึ้นเพราะอะไร เพราะนี่แหละ เพราะไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่นี่แหละนะคะ ก็เลยคือเราไม่มีวินัย เราก็ต้องมีวินัยแหละ เพราะว่าร่างกายมันเตือนออกมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาเช็คดวงความรักกันนะคะ เริ่มต้นจากคนโสด เปิดออกมานะคะ คนโสดค่อนข้างที่จะดีเลยดูสดใสนะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ พอพูดถึงวันพุธ วันพุธก็ขึ้นมาเลย นี่ดูสิ เห็นไหมคะ ไพ่วันพุธ คือจริงๆ คนวันพุธเนี่ยเป็นคน โดดเด่นในเรื่องของคำพูดการเจรจาอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับในช่วงนี้ และโดยเฉพาะกับคนโสดด้วย เพราะว่าแถวนี้เป็นแถวของคนโสดนะคะ คือคุณจะเหมือนกับผู้ใหญ่อะเขาค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณ แสดงว่าคุณแบบมักจะดึงดูดคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ลูกติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาและกับคนที่อายุมากกว่า เขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับชอบแล้วก็ถูกชะตาในตัวคุณนะคะคือมีความหวังดีมีความปรารถนาดีแล้วดูเหมือนว่าเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นคนเข้าตามตรอกออกตามประตูด้วยนะสมมุติถ้าเกิดเขาจะเข้ามาจีบอย่างเงี้ยค่ะก่อนอื่นเลยเขาอาจจะเข้าหาพ่อแม่เราหรือว่าเข้าหาคนรอบข้างเรา ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะถ้าคนคนนี้ที่เขาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกถูกอกถูกใจนะคะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าพ่อแม่ก็คือคนที่บ้านคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขา ค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่าเขาเรียกว่าดูเหมือนเข้าทางเข้าหาคนน่ะเข้าหาคนรอบตัวเราอะเก่ง ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปจนถึงขั้นกับการได้เป็นแฟนกัน และเป็นการคบระยะยาวด้วย keyword เพิ่มนะคะก็คือคนคนนี้เหมือนจะเป็นคนต่างชาติด้วยเหมือนกันหรืออาจจะเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศหรือ ไปเรียนต่อเมืองนอกหรือเคยทำงานอยู่ที่เมืองนอกมาก่อนหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางประมาณเนี้ยนะคะ ผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วก็อายุมากกว่าคือไพ่ออกมาแบบ ไม่ใช่กว้างแล้วนะคือไพ่ไม่ได้ดูแบบแนวคือนันรู้สึกว่าไพ่ค่อนข้างที่จะเจาะจงพอสมควรนะคะสำหรับคนวันพุธดังนั้นก็ยังไงก็คอมเมนต์มานะถ้าเกิดว่าในช่วงเดือนของเดือนกุมภานะคะมีคนคนนี้เข้ามานะคะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกุมภาสักเล็กน้อยนะคะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะแล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณนับถือพ่อปู่พ่อแก่ นะคะ ก็สามารถไปไหว้ขอพรได้ต่อมาค่ะเรามาดูคนคุยกัน สำหรับคนที่คุยกันนะคะสถานะไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดีนะสำหรับคนคุยกันในช่วงนี้อาจจะเกิดปากเสียงกันเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกับในเรื่องของอารมณ์ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองจริงๆชาววันพุธเป็นคนร่าเริงแล้วก็เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาแต่บทบางที เวลาคุณพูดร้ายหรือคุณพูดแรงก็ค่อนข้างที่จะเจ็บเหมือนกัน เปิดไพ่เพิ่มนะคะแล้วก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบสักเท่าไหร่หรือว่ามีความเป็นเด็กในตัวเองสูงหรือนะคะชอบของเล่นเด็กอะตัวอย่างเช่นนะคะการสะสม อาร์ตทอยหรือว่าการสะสมอะไรบางอย่างที่มัน เป็นความชอบของเขาอะค่ะหรือว่าของเล่นวินเทจหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ได้ แล้วสถานะความสัมพันธ์เป็นยังไง ช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงกันนะอาจจะมีปากเสียงกันเกิดมาจากความงี่เง่าแหละความงี่เง่าเอาแต่ใจอาจจะเกิดขึ้นจากฝ่ายตัวคุณหรือว่าตัวเขานะคะ แนะนำว่าให้ รีบแก้ไขปัญหานี้ให้มันจบเร็วที่สุดเพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันเรื้อรังอะค่ะมันจะยาวนานมันอาจจะถึงขั้นกับการเลิกคุยกันไปเลย จริงๆอะปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะคะแค่เหมือนกับลดคือเวลาคุยกันแล้วแบบมันบางทีมันจี้จุดเนาะแล้วมันก็ขึ้นอะมันโมโหอะไรเงี้ยก็ต้องปรับตรงนั้นถ้ารีบแก้นะความสัมพันธ์เนี่ยยังเป็นคนคุยกันได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบแก้ไขนะคะมีโอกาสที่จะความสัมพันธ์อาจจะถอยหลังลงก็ได้ ต่อมานะคะเรามาดูคนที่เป็นแฟนกันเป็นสามีเป็นภรรยากันนะคะเป็นแฟนกันแล้วนะ คนที่เป็นแฟนกันเนี่ยคือมองว่านะคะกับไพ่ใบนี้แล้วก็กับไพ่ใบเนี้ยคู่กันนะคะคุณอาจจะได้เจอกับคนที่หึงที่หวงหรือว่าคนที่หวาดระแวงว่าแฟนจะไปมีชู้มีกิ๊กหรืออะไรแบบเนี้ยก็ได้คือมันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณคนวันพุธเองหรือว่าตัวแฟนหรือว่าคู่ของคุณนะคะเรื่องราวสามารถที่จะสลับกันได้แต่ว่าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะคะอาจจะเกิดคือขี้หึงขี้หวงอ่ะมันจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นได้หลายปัจจัยนะบางทีอ่ะใครคนใดคนหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์เนี่ยมีแต่คนสนใจบางทีเราอยู่เฉยๆอะค่ะ ก็มีคนสนใจมีคนเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยไอคนที่ขี้หึงก็หึงหึงอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไพ่พระศิวลีขึ้นมานะคะสามารถ ถ้าเกิดว่าใส่บาตรทำบุญ ถวายสังฆทานเข้าวัดนะคะก็จะดีหรือว่าทำบุญสมมุติวัดไหนนะเขากำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างนั่นคือกำลังต่อเติมตกแต่งอะไรวัดอยู่อะค่ะลองไปร่วมบุญดูนะคะก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความรักให้มั่นคงแล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้นมีใครคนใดคนหนึ่งนัดมองว่าอาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะที่เป็นคนค่อนข้างดุพอสมควรคือลุกอะมองมาแต่ไกลคือดุมากนะคะ เปิดไพ่เพิ่มเขาก็ต้องดุแหละถ้าเกิดเขาดุแสดงว่าตัวคุณนี่แหละที่แบบ มีคนเข้าหา นะคะกับไพ่ใบนี้นะคะโดยรวมแล้วเนี่ยสรุปเนี่ยนัดมองว่าอาจจะจบด้วยดีนะคะก็คือการแบบเฮ้ย การมาเคลียร์ใจกันหรือว่ามาพูดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะเคลียร์กันได้แสดงว่ามันต้องมีปัญหามาก่อนนะ แล้วถามว่าปัญหาคืออะไรส่วนใหญ่แล้วอะมาจากการความขี้หึงขี้หวงมากจนเกินไปข้อที่1ส่วนข้อที่2นะคะก็คือ ชอบมีคนเข้าหาเรานะคะข้อที่3ก็คือความแบบหวาดระแวงอะค่ะหรือว่าการตามเรามากจนเกินไปจนทำให้ ไม่มีเวลาหรือบางทีการโทรจิกคือโทรตามหรือควบคุมเรามากจนเกินไปอะ ตามส่องทุกแพลตฟอร์มหรืออะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่กันแต่ถามว่ารักกันหรือเปล่ารักกันนะก็พอรักแหละถึงเป็นแบบนี้แต่ว่าบางอย่างอะอะไรที่มันมากเกินไปอะมันก็เกินความพอดีเนาะสำหรับคนวันพุธนะคะก็โอเคคนวันพุธนะสามารถทำบุญใส่บาตรได้ไปไหว้พระศิวลีได้นะคะที่วัดไหนมีแทบจะทุกวัดเลยนะคะพระศิวลีนะคะ แล้วก็พ่อปู่พ่อแก่นะคะก็ได้เหมือนกัน นะหรือไพ่ใบนี้ความเป็นตัวตนนะอาจจะเป็น ย่านาคนะคะ คือเหมือนไพ่ใบนี้ก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น feel แบบ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเป็นองค์ใหญ่อะก็คือจะเป็นสิ่งที่แบบเหมือน ตามท้องถิ่นที่คุณ เชื่อแล้วก็ศรัทธาค่ะแล้วก็ไปไหว้ จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่นย่านาคนะคะนัดเพิ่งนึกได้นัดนึกได้อยู่ท่านหนึ่งก็คือย่านาคแล้วก็อาจจะคือมันเหมือนกับว่า ตรงเนี้ยก็คือเขาเคยเป็นคนมาก่อนอะแล้วเขา ทำคุณงามความดีหรือมีความศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรแบบเนี้ยแล้วเราไหว้อะไรแบบเนี้ยค่ะคือเป็นสิ่งที่ดี นะคะก็สามารถไหว้ได้นะที่เป็นผู้หญิงนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะขอบคุณทุก Super Thanks นะคะที่มอบให้นะคะทุกของขวัญที่มอบให้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆฝากคอมเมนต์รับพลังงานกันไปด้วยนะคะ เหมือนกับเป็นการส่งกำลังใจให้นัทอีกช่องทางหนึ่งโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ